ถ้าหากว่า เขานะครับ นับชายหาดไม่ถ้วนนะครับก็ชายหาดนี้เองนะครับก็ เป็นชายหาด เกี่ยวเหตุนี้ก็ถึงว่ากลายเป็นชายหาด ผีกินคน ซึ่งและเขาก็ยังได้เรียก อีกในว่าเป็นผีน้ำม่าง และ ยังอีก คอยยังเรียกคน สวัสดีครับคุณกำลังอยู่กับ ช่อง Benz Night miss you ครับ และวันนี้นะครับเราก็ กลับมากันอีกแล้วกับรายการรูปแบบใหม่นะครับวันนี้นะครับเราก็มาอยู่กับในฉากกินสกรีนนะครับซึ่งเราก็ไม่ได้กลับมานานแสนนานนะครับ ก็ ซึ่งมหาลัยนะครับที่ผมเรียนอยู่นี่นะครับก็ ปิดผมก็เลยมีเวลามาทำคลิปต่อให้ทุกคนดูยาวๆนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับก็อย่าลืม ฝากกดไลค์กดแชร์กดปุ่ม Subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอ ใหม่ๆทุกการแจ้งเตือนครับวันนี้นะครับเราก็จะมาพูดเรื่องราว ประวัติ แม่รำพึงนะครับ จังหวัดระยองนะครับ ในวันนี้เดี๋ยวเรา ไปฟัง ประวัติจาก คลิปที่ผม จะพูดต่อไปนี้กันเลยดีกว่าครับ ปุ๊บ เรื่องราวนะครับที่ผมจะนำออกมาเล่าในต่อไปนี้นะครับผมต้องบอกก่อนว่าเรื่องราวเจ็ดปีก่อนนะครับ ก็เป็นเรื่องราว ซึ่งเขานะครับก็ได้ไปเที่ยวระยองนะครับตามทำเดินของนะครับ ซึ่งเพื่อนเขานะครับก็ชื่อสมชายทำงานธนาคารสางและได้ไป และเขานะครับก็ได้ไปเที่ยวบ้าน นุชสาวรีสุนทรภู่นะครับก็ได้ข้ามเรือเกาะเสม็ดนะครับ ไปชายหาดและ ไปได้เพื่อนนะครับ เกาะแห่งนั้นเขาเรียกว่าเกาะเสม็ดเกาะแก้วนะครับ ถ้าหากเขานะครับเล่ากันว่า เกาะแห่งนั้นนะครับเป็นเกาะเสม็ดเกาะแก้ว ซึ่งเป็นฉากชื่อเรื่อง พระอภัยมณีเขาเชื่อกันว่า หาดแม่น้ำพึง กลายเป็นชายหาดผีดุ เกาะผีสิงนะครับซึ่งผมอยากจะบอกว่าเกาะร้างแห่งนั้นนะครับเป็นเกาะที่ โด่งดังมากเชื่อกันว่า ผีในชายหาดเกาะแห่งนั้นนะครับ เขาก็ดุมาก และแม้กระทั่งเขาว่ากันว่าเขาก็ได้เชื่อ และจริงหรือ ในสถานที่ แห่งนั้น เป็นชายหาดที่ เขาเชื่อกันว่า กระทั่งกินคนเลยทีเดียวเลยครับ และเขาได้ทำการบอกว่าบางปีก็ หลายคนในทำบางวชาติ และคลื่นนะครับก็ได้ลมแรงพื้นลมกับในพื้นทรายนั้น นะครับ ถ้าหากว่ามีคนนะครับไปเล่นน้ำลึกๆนะครับก็ ทรายตื้นๆนะครับ หากว่า ถ้าไม่งั้นนะครับก็จะหลุดไปในแอ่งมรณะนะครับ และอย่างง่ายดาย และอีกหลายๆคนนะครับเขาก็แบบว่าได้ทะลึ่งตัวขึ้นมา และได้ทัน และหลายคนนะครับเขาก็ได้โชคชะตา ขึ้นซัดมานะครับก็ จะโดนขึ้นพัดซน และจะถึงกับจนตายใกล้จมน้ำตายเป็นผีชายหาดมา อันนี้ผมต้องบอกก่อนว่า เรื่องราวที่ผมพูดมานะครับ มันแบบว่ามันไม่ได้เฟกอย่างเดียวนะครับประวัตินะครับเขาก็แบบว่า ได้เล่ามาตามนี้นะครับ เราต่อกันเลยดีกว่าครับ ถ้าหากว่า เขานะครับ นับชายหาดไม่ถ้วนนะครับก็ชายหาดนี้เองนะครับก็ เป็นชายหาด เกี่ยวเหตุนี้ก็ถึงว่ากลายเป็นชายหาด ผีกินคน ซึ่งและเขาก็ยังได้เรียก อีกในว่าเป็นผีน้ำม่าง และ ยังอีก คอยยังเรียกคน ซึ่งเขาก็บ้างกันว่า เขาก็ดันสตาขาด แล้วเขาก็ได้เชื่อกันบ้างว่า ได้เอาชีวิตคนว่ามีผี แล้วเขาก็ว่าบอกว่าเขาจะได้ไปเกิดเจ้าและซึ่งก็มีถิ่น ซึ่งก็มีเอาวิญญาณชั่วร้ายหลุดลอกไปและยังบอกอีกได้ว่า ออกไปเป็นบริวารสมชายนะครับก็ได้โดนผีหลอกซึ่งผมคิดว่านะครับสมชายนะครับเขาก็ไม่ได้ เจอแค่คนเดียวนะครับและเขาก็ยังมี เพื่อนอีกหลายคนที่เจอซึ่งเขาเพื่อนๆและ สมชายนะครับเขาก็ โดนผีหลอก แล้วทีนี้เขาก็ยังเพื่อนๆเขาก็ยังได้เล่าอีกว่า ซึ่งเขาก็ได้เห็นร่างนะครับ ได้นอนในระเวียนร่างชายหาดนะครับ และยังไม่หนำซ้ำอีกว่าเขานะครับก็ได้ตาแดงแล้วเขาก็ได้ขี่รถผ่านทหารและเขานะครับ ได้เห็นไฟแล้ว เขาก็คิดว่าเป็นเจ้าถิ่น เจ้าดวงวิญญาณผี เป็นเจ้าถิ่นเจ้าของ และใครที่ยังไม่หนำซ้ำนะครับ ซึ่งเขานะครับก็ได้เห็นไฟ เขาก็รู้ว่าเป็นเจ้าถิ่นแน่นอน เขาก็ได้สยอง เขาก็ได้กลัวออก ซึ่งเขานะครับก็ได้วิ่งจนชิดชีวิตเตลิดเปิดเปิง แล้วเขาก็ไม่ได้ทำการคิดอะไรทั้งนั้นครับเขาก็ได้สลบจนแบบว่าค่ำเพลินแล้วเขาก็แบบสลบยาวไปแบบหลายวันเลยทีเดียว ซึ่งในวันสุดท้ายนะครับ เพื่อนๆพวกเขานะครับ ก็ได้ชวนเขาไปเที่ยวชายหาดแม่รำพึง และจนเสาร์อาทิตย์นะครับ ก็เขาก็ได้แบบว่า ได้มีแบบว่าพ่อค้าแม่ค้าก็ได้ไปขาย ซึ่งวันหยุดนะครับ ก็มีนักท่องเที่ยวไปเที่ยวกันและจะมีวันหยุดนะครับ ก็แบบว่าได้ไปเที่ยวบรรยากาศโชยมัมพัดบรรยากาศชมวิวที่สวยมาก ซึ่งถ้าหากว่าเป็นชายหาดแล้วเขาก็แบบว่าชายหาดเริ่มลื่นและจนแบบสบายใจ ขณะเดียวกันเขาก็แบบว่าได้ลงไปเล่นน้ำแล้วเขาก็แบบว่าได้กลัวแบบเดียวกันไปว่ายน้ำและดำขุด ถึงแม้จะว่ายน้ำกันแบบว่าสนุกสนานเขาก็ได้สาดน้ำแล้วเขาก็ได้ยินเสียง หลังจากเขาสาดเล่นน้ำกับสาวๆเสร็จ และพวกเขานะครับก็แบบว่าได้หัวเราะร่าเริงกันตลอดเวลา และเพื่อนๆพวกเขานะครับ และเขายังบอกอีกได้ว่าถึงแม้สมชายเขายังบอกอีก ถึงแม้ว่าจะมีสังคมหรือมรสุมคลื่นลมสงบและถึงว่าปลอดภัยสำหรับคนแบบว่าคนลงไปเล่นน้ำและจนมีป้ายบอก ถึงแม้เขาได้บอกว่าถ้ามีลมอันตรายก็ตาม เขาก็จะมีคนไปปักธงธงแดง ห้ามลงเล่นน้ำเด็ดขาด พูดถึงตอนกลางคืนนะครับ ว่าชายหาดเปล่าเปลี่ยว ชายหาดคงแบบว่าน่าดู แบบว่าได้ไปหาหอยตอนค่ำตอนกลางคืน เขาคงแบบใจกล้าน่าดู และเขาก็ยังได้ยินอีกว่าเขาก็ได้โดน ผีหลอกเขาก็ได้ยินข่าวเขาก็เลยรีบ จังๆแล้วเขาก็รีบไป หรือไม่ก็จับกลุ่มเดินกันไปหรือไม่ก็เดินท่อมๆอยู่กันกลางเบ็ดกลางชายหาดและถึงแม้ทั้งดั้งกันเสร็จแล้ว วิ่งเขาก็เลยแบบว่าได้คิดวิ่งหนีดีดีกว่าและหลังจากนั้นเขาก็แบบได้บอกว่าโดยและใช่เหตุ แบบทันใดนั้นเองนะครับ เขาก็ได้เดินรอบไปชายหาดทันใดนั้นเองเขาก็ได้ยินเสียงกรีดร้องลั่นดังชายหาด ครับเขาก็ได้หันไปและน่าตกใจและ กระทั่งภาพที่เห็นคนอยู่ในเบื้องหน้า จนคนได้ตกใจจนลืมตื้นเพิด จนไปตามกันจนหน้านั่น ไม่หนำซ้ำนะครับชายอีกคนหนึ่งก็ยังอยู่ใกล้ๆน้ำยังขุดขุดโกโผอยู่ใกล้น้ำและหาดชูว่อนและจนแบบว่าขอความช่วยเหลือ ในตาเหลือการ ผมยังบอกอีกว่า เรื่อง ยังไม่หมดแค่นั้นสิครับยังมีเรื่องที่พีคกว่านั้นอีกและจนกระทั่งได้บ่งบอกจุดบ่งบอกจุดกลัว แล้วจนกระทั่ง เขาก็ได้แบบวูบหายไป และเขาก็ยังได้บ่งบอกอีกได้ว่าบ่งบอกว่า จนขีดจนสุดกลัวเขาก็ได้วูบจนจมลงหายไป และได้ขึ้นบ่มใส่ขึ้นซัดในบัดดล ชายสองคนนั้นเขาก็ได้แบบอาบน้ำอยู่บนชายหาดเขาก็เลยรีบพุ่ง และตัวก็ได้วิ่ง เข้าไปช่วยเหลือ ในน้ำทันที และคนอื่นก็รีบวิ่งซึ่งเขาก็รีบแบบเข้ามาดูโดยมีผู้หญิงอายุถึง และซึ่งในอีกสามคนนั้นนะครับเขาก็ได้ตกใจและเขาก็ได้วิ่ง จนสุดขีด และซึ่งเราทั้งสองนะครับก็ได้ วิ่งเข้าไประทึกใจพร้อมกันนั้นคนขึ้นมา ชายหาดจนได้อย่าง จนแบบว่าเอาขึ้นแบบมาแบบทุลักทุเลน จนหายใจถี่จนหายใจเร็ว และจนกระทั่งเขาก็ ชายทั้งสามคนเขาก็ได้เหนื่อยหอบแล้วก็อ่อนเพลียกันไปทั้งสามคนซึ่งบอกจนชายบอกการกันว่าเกิดอะไรขึ้นตามชายหาด ชาย และเขาก็ได้บอกว่าว่ายน้ำตื้นๆเป็นหรือเปล่าว่ายน้ำตื้นๆ คลื่นแรงก็ไม่หลุด และโดนไปกับแอ่งโบนะและเขาก็แบบได้ขึ้นมาโดน ในหลังจากนั้นเป็นคลื่นและลูกโตๆและเป็นสาเหตุกลายเป็นแบบฆ่าชีวิต อันนี้ในมุมในส่วนตัวนะ เฮ้ย อันนี้ในมุมมองของผมนะ เขาถึงกับแบบว่า ตามในประวัติที่ผมแบบ อ่านหรือเล่ามานะครับ เขาได้บอกว่า ชายหาด แบบผีสิงหรืออะไรหรือชายหาดเกาะล้างอะไรเนี่ยถึงกับคลื่นซัดแบบเอาชีวิตคนไปเลย อันนี้ผมก็แบบไม่รู้นะครับ ซึ่งในเรื่องที่ผมเล่ามาเขาก็ได้ เขียนไว้ใน สคริปต์หรือหรือในเนื้อหานั้นนะครับเข้ากันต่อเลยดีกว่า และถึงกับขั้นจนกลืน กินคนมามากมายและอย่างแน่นอน ชายคนหนึ่งนะครับก็รอดมาตายอย่างหงุดหงิดแล้วเขาก็ได้เสยผม และเขายังได้มองอีกได้ว่า เขาก็ได้มองอก กำลัง อกอีกได้สามคนที่จะมาจากกรุงเทพมหานครเขาว่ายน้ำ ขาเขาก็ไม่ได้แบบหลุดพื้น เขาก็ได้กลืนน้ำลายเขาก็แบบได้เล่าออกมาจนเสียงเครือ ซึ่งน้ำนะครับก็ได้ เหงื่อขึ้นมาถึงเอวเขานิดหน่อยนะครับ ก็เขาก็เลยได้ ทำมือกวัก แล้วเขาก็เรียกเพื่อนลงมาเล่นน้ำด้วยกันแล้วอยู่ๆหลังจากนั้นเขาก็ได้คิดว่ามีอะไรเขาก็ไม่รู้นะครับว่ามีอะไร มาพันขาเขาแล้วเขาก็ได้ถูก ดึงลงจงดิ่ง ลงไปในน้ำไปเลย และ เขาก็ยังได้บอกอีกว่าซึ่งมันคล้ายเหมือนกับมือคนจริงๆซึ่งตอนนั้นนะครับก็มีผู้หญิงวิดไว้ซึ่งเขาก็เอามือปิดปากและไม่มี เขาก็ลงไปน้ำ คลื่นจน ขาดฝ้าหรือพัง แล้วถ้าเรานะครับถ้าหากว่าแบบว่ามองดูเผินๆนะครับก็แบบจะมี แบบว่าคนหัวเราะแบบย้าหยันซึ่งเขาก็ได้ยังบอกอีกสุดท้ายได้ว่า เขาก็ได้ขนลุกเกลียวเลยใต้ท้องทะเลทีเดียวเลยครับโอเค เรื่องนี้ก็ จบลงไปแล้วนะครับ
A few minutes later.
ก็สุดท้ายนี้นะครับผมก็ จะมาทำการ สรุปในท้ายคลิปนะครับ ว่าเรื่องราวเหตุการณ์ที่ผมเล่าทั้งหมด นี่มันแบบคือยังไงมันเรื่องจริงหรือมันไม่ใช่เรื่องจริง ซึ่งผมต้องบอกก่อนเลยว่า เรื่องนี้ มันแบบ มันพีคสุดๆแล้วก็แบบน่ากลัวมากๆนะครับ เป็นผีพายแบบใต้ท้องทะเล แบบใน สถานที่แห่งหนึ่งครับเพราะว่า ในชายหาดนั้น และ มันก็แบบเอาเป็นแบบว่ามันก็เป็นเรื่องราวแบบพีคสุดๆแล้วกันแต่มันก็ ไม่แบบมันไม่ได้น่ากลัวหวือหวาอะไรขนาดนั้น ก็นั่นแหละครับ ใครคิดว่าเรื่องนี้นะครับ เป็นเรื่อง จริงนะครับก็ เมนมาคุยกันในใต้คอมเมนต์ ช่องของผมหน่อยนะครับและส่วนใครนะครับ เรื่องนี้มันแตกต่างกันยังไง ถ้าผมสรุปไม่ชัดเจนหรือ ไม่ตรงประเด็นนะครับก็ผมต้องกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยครับ และถ้าว่าทุกท่านชอบกันรักกันนะครับก็ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดปุ่ม Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งการแจ้งเตือนนะครับจะไม่ได้พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆนะครับ ก็ในคลิปวิดีโอหน้านะครับจะเป็นคลิปวิดีโอกับอะไรนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามกันนะครับต้องขอตัวลาไปก่อน หมาซาตีหมาซื่อฟัด ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้ สวัสดีครับบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ มามามา ปุ๊บ